สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาพบกับรถตู้โม้งน้อยอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้คันสีเทา GL นะครับ รู้จักไหม GL คืออะไร เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดู ว่า GL กับธรรมดาแตกต่างกันยังไงครับ โอเค อันดับแรกคือถ้าใครชอบ รถตู้รถบี๊บเล็กอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูครับอ่ะมาดูกันนะครับ คันนี้เป็นสีเทารอบคันนะครับ GL จัดทรงแล้วกับ ล้อแม็ก ใหม่สี่ล้อนะครับ ยางสี่ล้อเลย นี่ดูจากข้างๆก่อน นี่ข้างหลัง มีกล้อง มี จอเรียบร้อยแล้ว กล้องถอยนะครับ สำคัญมาก ส่วนมากรถบี๊บเล็กเขาจะไม่ติดฟิล์มกัน ติดฟิล์มถ้าติดจริงๆก็เป็นประหลอดใสๆกันความร้อนนิดนึง แล้วก็โชว์ความ สวยงามครับจะดูสวย ดูสวยดูสปอร์ต อ่ะสวยไหม ใครมองหารถรุ่นนี้อยู่นี่ แต่งประมาณนี้ สวยเลย ดูข้างในกัน เดิมๆ ปิดวิทยุสักนิดนึงนะ เครื่องเสียงหน่อยหนึ่งโอ้ยหรูหราเลยในดูหลังคา โทนดำหุ้มดำทั้งหมดนะครับ ดำรอบเลย นี่เบาะเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะคอต้อม ทั้งชุดนะเบาะหน้าด้วย เบาะหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นคอต้อมเหมือนกันนะครับ แค่นี้ก็จบเลยสวยเลย เปลี่ยนเบาะคอต้อมเพราะไอ้ ภายในหุ้มหมดแล้วเหลือเบาะอย่างเดียวอันนี้นะ500,000 กว่าบาท ไม่แพง ได้รถครอบครัวขนาดใหญ่ ไปได้ประมาณ7 ถึง 10 คน ไม่ต้องกลัวน้ำกลัวฝนทั้งนั้น เพราะว่าอยู่ในรถ อันนี้มีแอร์นะ คือสบายเลยจบ ดีกว่ารถเก๋งประหยัดกว่ารถเก๋งด้วย เพราะว่าใช้ดีเซล นะครับกำลังขึ้นเขาไม่ต้องห่วง เหลือเฟือ กับแต่งสวยๆอย่างนี้ จัดทรงเท่ๆอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูตาม EP ต่อไป ว่าจะเป็นสีอะไรใส่แม็กอะไร แล้วก็ภายในสีอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ